สวัสดีค่ะ หวานมากค่ะ ญาญ่า อุรัสยาคลั่งรักพี่แบร์ยืนหนึ่งค่ะ ช็อตนี้ทำมดไต่เต็มไอจีเลยทีเดียวค่ะ ต้องขอบอกก่อนเลยนะคะว่าคู่นี้เขาคลั่งรักยืนหนึ่งกันเลยจริงๆค่ะสำหรับพระเอกหนุ่มหล่อณเดชน์ คูกิมิยะ และนางเอกสาวสวยญาญ่า อุรัสยาค่ะ รักหวานออกสื่ออย่างเปิดเผย มีโมเมนต์หวานให้แฟนๆชาว NY ได้กรี๊ดกราดตลอดเวลาค่ะ อย่างล่าสุดค่ะก็ทำเอามดไต่ขึ้นเต็ม IG กับภาพคู่หวานที่สาวญาญ่าได้โพสต์อวดเป็นท่ามุมเก๋ๆไม่เหมือนใครค่ะ แต่ต้องบอกเลยว่ามุมไหนก็หล่อสวยเป๊ะปังกับแคปชั่นหัวใจสีแดง ตอกย้ำความรักอันหวานฉ่ำที่ไม่มีสิ่งใดมาพรากจากกันได้ งานนี้แฟนๆก็แห่กดไลค์คอมเมนต์กันรัวๆเลยล่ะค่ะ กับความน่ารักของทั้งคู่ เห็นแล้วก็อดจะยิ้มตามไม่ได้จริงๆค่ะ